อ่ะสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ อ่ะมื้อนี้สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกับ รถเกี่ยวข้าวนะครับ พอเจริญ พัฒนาครับพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังเริ่มได้เกี่ยวไร้แล้วครับกำลังพอมีสุกแน่ ครับ อันนี้มาซาครับเพิ่นเกี่ยวไป ใกล้สิแล้วแล้วเหลือน้อยๆ นะครับเนาะ ตัวนี้พอเจริญครับพอเจริญพัฒนา ตัวนี้ปรับระดับขวานะครับ มาหาตีหนูครับพี่น้อง มาตีหนู ลงมาตีผู้สิตีหนูอ่ะ โอ้ย เสกหยุดเสกรถอยู่เลยครับนี่แต่ว่ามาซ่อมก่อน เขาปีนี้กำลังเริ่มทยอยเกี่ยวแล้วครับ ตอนนี้ก็ข้าวกขอนะครับกข15ข้าวเขากำลังงามๆเลยครับคุณหลาเทไปแล้วอุ่มหนึ่ง น่าจะได้2อุ่มนะครับ ตัวนี้ control แยกนะครับเนาะ เครื่อง JO 8C นะครับแต่ตัวไหนไม่ทราบนะครับ ตัวเดิน12ปั๊ม23 22 23นี่23นะครับ แนวมันหน่อยๆ ว้ายบ่มีสับหนู ไปแล้วครับ คุณละเหลืออันสุดท้ายแล้ว มาดิล่ะ ไปหาตีหนู น้ำคือ พอมีน้ำอยู่ครับโอ้โห เอา โยกครับโยกเอา เบียดซ้ายเบียดขวาเบียดซ้ายเบียดขวา ปึ๊บปั๊บ แบบนิ่มๆครับ เอาขึ้นไปเบิ้งเขาแล้ว เขากะทยอยนะครับทยอยสุกแล้ว ไปแบบนิ่มๆเลยครับ เรื่อยๆนิ่มๆ ตัวนี้โบเดียวนะครับ น่าจะเห็นเป็นมองเป็นโบเดียว โอ้โหไกลแล้วไปไกลแล้ว เขาก็สูงนะครับ โอ้ถอดเกือบก่อน มีน้ำฝนนะครับเนี่ย ข้าวก็ ห่วงกับงามอยู่ครับ เหลืองกำลังดีนะครับมี ข้าวดีดพร้อม ขับแบบนิ่มมากเลยครับ อ๋อ เขานี่สูงขนาดเลยครับปีนี้ ไปแบบ หนักๆเลยครับเพราะว่าข้าวมันยังสุกไม่งอมนะครับสุกบ่ทันเต็มที่ครับ ก็พาตู้เหนือได้จังหน่อยอยู่ ตัวนี้ กำมนาสีส้มๆน่าจะของช่างช้างนะครับ ไปแบบนิ่มๆเลยครับ ได้ยินแต่เสียงเครื่องนะครับนิ่มมากเลย ได้ยินแต่เสียงเครื่องครับ ไปแบบยังนิ่มๆเลย ปีนี้เขามันหนานะครับเนาะ ดันแห้งไม่ค่อยได้หรอกครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ พื้นๆ เอาถ้าเบิงสีใส่เบิร์ดบ่ นะครับข้าวโผล่แล้วนะครับ น่าจะหมดนะครับเหลือประมาณ2หน้าไปกลับก็น่าจะเบิร์ดครับ สูสีนะครับเพราะว่า ข้าวนี่เต็มเลยนะครับ เกี่ยปูดแล้วนะครับ คันนี้ ค่ายพอเจริญไม่รู้ว่าอูไหนนะครับว่าไม่รู้ว่า ปาตุ้ยหรือว่าของคุณไพโรจน์นะครับ แปะสติกเกอร์2015นะครับ นิ่มมากเลยครับ น่าจะหมดพอดีนะครับ โอ้ นะหมดนะครับน่าจะหมด มีคนเคลียร์อยู่นะครับมีคนโกยข้าวอยู่ สำหรับแปลงนี้7-8 ไร่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็วันที่26นะครับ26 ตุลา 26 ตุลาคม 66นะครับ หมดพอดีครับ เก็บเรียบนะครับ ดินเหมือนนุ่มๆยังไงไม่รู้นะครับ เอา โอ้ เกือบไปแล้วนะครับ มีอาการนะครับนี่ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะครับ โอ้ถ้าย้ำอีกจมนะครับนี่ บลอดได้ครับพี่น้องนี่ เว้ย เครื่องหัวเข่าอ่ะ ครับ เออ คนยังจมแท้แล้วครับนี่ คนยังอยากจะจมเลย เฮ้ย เอาเบิ่งว่าสิไปเบิร์ดบอลนะครับ หกล้อ แต่มีกระสอบข้าวมาอยู่น่าจะ ไปหมดนะครับ น่าจะก่อกระสอบ โอ้ ยางเหยียบหอยซะเนาะ อ้อ เอามาเบิ่งว่าจะไปเบิดบ่ ไหนยักไรแล้ว ไหนยักไรแล้ว เจ้าแรก ฮะ ลองรถ โอ้ แปลงแรกนะครับเนาะ กำลัง ไป เอาไปดิ ไอ้ยังนี่ โอ้ย เอาไปแปะเลนเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยบอกกูแปะนี่เลย ครับ เฮ้ยโอ้โห แกเลย เอาเลยของมึงอ่ะ
เบิร์ดบอนี่
ไป อยู่ไหนฮะ
เบิร์ดบอครับ โอ้ สูสีได้นี่ แดดแบบนี้ น่าจะ มีฝนนะครับค่ำๆนี่บ่แน่เลยห่อนนี่ ห่อนๆเอาๆนะครับเนาะ
โอ้ยไม่รอไม่แล้ว เรื่องไอ้อาชีพไม่โต
เออ
สี่ร้อยยัง40ไร่เมาเอา4,000 เออนั่นแหละไม่โต
ยังไงสิได้เกี่ยวคือเขานี่
โอ้รออีก1 2 3 4 2 อาทิตย์
โอ้
2 อาทิตย์ครับผม
ย
2 อาทิตย์เดียว ว่าเกี่ยวได้จะทำมาเลย หม้อไหมครับหม้อกระดกหม้อกระดกนี่หม้อกระดกนี่หม้อนี่
เอาธรรมดาแล้วพอเจริญ
แดกเลย
มันเป็นสูตรของทั้งอู
เออ เนี่ย
เบิดบ่ล่ะ ถ้าบกกระสอบน่าจะบ่เบิดนะครับเนาะ
ไม่วะ เลี้ยงว่าพ่อเจ้าน่ะ
อดีตยังดีไหม
อันนี้ซิก้าซิก้าอันนี้ซิก้า หุ่นเหลือครึ่งนึงเอาละกอกระสอบเด้อบัดนี้
โอ้ยโอ้พ่อ
เฮ็ดข้าวหมากโพด
ของเพื่อนนะ
โอ้ยเฮามีแต่ดอกแต่สิ่งเฮามีแต่ไปสูบน้ำ
แหมแดด มันสิตกมาอีกเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มึงเกี่ยวก้อนเสียโยได้เนาะ เกี่ยวก้อนเสียโยอยู่
เฮ้ยเขาไปแล้วมึงว่า
ไปใส่ที่รัด
โอ้เขาไปลองรถอยู่วันนู้นเฟงมึงว่า
โอ้ยที่มาหาหุ่นเนาะ มึงจะได้ป้ามึงนอนอยู่มึงอยู่ก็เสียโยเหรอมึง
ใส่หลายบ่
อาเป้อยู่ได้นี่
เครื่องอุ้มอ่ะ คันเครื่องอุ้มก็เป็นตั้นพุ่นละ
ตั้น
เครื่องอุ้มก็เป็นตั้นพุ่นละ
เอ้ยเนาะ
คุยสามมือเอาเลย
ได้บอตันหนึ่งน่ะเรือบอตันหนึ่ง ตันหนึ่งหนึ่ง เออตัน
ได้อยู่แล้วนาที
เออ
ตามไปขับรถให้ตามเพื่อนบ่ครับสิจะเลิกขั้นนั้นบ่
โบไปขับรถคนอยุธยาเลยวะ
เอ้า
ขับผ่านไป
โอ้คนได้ขับหาตามจังหวัดบ่ แม่
ตามไหนตามนี่นะบ้านตะอุดนะ
อันนี้
เออ
เดี๋ยวนี้มาดูนะ
เอาก็ได้เนี่ยนี่
นาปังเพิ่นขับอยู่
ชิ้นหนองก็ได้นี่
ฮะ
ชิ้นหนองได้นี่
นาปังเพิ่นขับอยู่
ไปเหมือนว่ามันจะเอา
มันไม่พอซื้อดอกมันมากล้าเห็ดดอกมันยาเจ็บ
ไปเอาแต่คน
บ่อยคือมันไม่ข่อยมันใส่เลย
ไปเหรอฮือมาแต่
ไม่มันต้องไม่เหยไปครับตัวแอร์สมมุติอยู่บ้านว่าไปแล้ว
มาแต่ไปด้วยนะมาท่านมีอยู่
ที่ไหน โอ้2 ปี 3 ปีแล้วมาขับดอกว่ะ
ไปหันก็ใกล้บ้านเด้อขับใกล้บ้าน
โอ้ยเสียอันนี้อันบางผ้าเสีย
ไอ้ตะกี้ไอ้ก็เอาน้ำมันกันผ่านมาของนี้ไม่แต่มึกเลย
สีโค้งเสียยังไง ไปใกล้ห้ามขับเองครับผมไปแล้ว
เปแต่ตีเอาตีนะไปแต่ เป็นภาษาเจ้าจำเลยเรียนไว้ตัวไว้คือ
เอาเลย ยังเลยว่าเจ็บเนาะ
ใส่โซ่แน่โซ่แน่ โอ้ย
นี่เจ้าอยู่ยังหัดขับคือเขานี่ไอ้
แมน
งึกไปเลยผู้เดียวเฉาไปเลย
มึงเดินหน่อยไทยเลยนะ
ว่าแต่มีขับรถดีวะปีนี้
เนี่ยครับอยู่
เอารถดำมาใส่เขาเลย
ลูกจะออกแล้วเนาะไม่ขับเลยเนาะมีเงินซื้อนมลูก
เอารถดำมาใส่เขา
ปฏิบัติโตบ่ค่อยดีสิล่ะ
ว่าแต่ไปแล้วก็เฮ็ดอัน
เออเว้ย
มันเสียประวัติสิแล้วเมียก็บ่อยากให้ขับ
ก็สิออกคันไหมเฮาครับอยู่ให้เฮาบ่ครับ
เอา
เอาติว่าติ
ขับรถส่งแก๊สม่วนพี่หยัง
สเกต เป็นยังมันเห็นงานกรุงเทพ
เพื่อกบ ยอดแห้งเดี๋ยว
โซเก็ต
อืม
พอทำเพื่อพอทำมาโซเก็ต
ใครเนี่ย
เที่ยวไลฟ์บลู
โอ้ย
แย่งเดียว
เอาไม่อีบอ
ไอ้ไฟนี่จะน้อยพวกของ
ปู
เอาจากไหนปีนี้
โอ้ยจังไรเว้ย
โอ้ย500ก็ยื่น
เอาจากไหน
อัน500ก็ยื่นเลยล่ะ
โอ้ยเอาหน่อยแท
เดี๋ยว้ไปบาลานมาอีกเต็มอีกเลยไอ้
โอ้ยนั่นเขาหนาแห้งกูไปดอกปีนี้
มันต้องย่าน
เขาได้เอง
ย่านกูต้องย่าน
โอ้ยรถเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาใหญ่ยังเขานะ
กูบ่อยากเอาเขานะกูอยากได้ว่าเขาก็
เอา ขออนุญาตอำลาพระจากพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนครับโอ้ฮอนแดดแห้ง เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขวัญใจวัยรุ่น งานไม่ทำบีบแต่ลั่นทุ่งบ่าวก๊อตศรีสะเกษนี้เอง
Shorty, baby girl, all my girls, all my girls. Shut the pulse, well, come on the way, then time. Hold up,